เท่าไหร่คะ
20 บาทครับ
ก็แค่ตำแหน่งผู้จัดการ จะกลัวทำไมล่ะยายเฉิม สู้ๆ
อะไรกันเนี่ยพี่เดียว บีมไม่ได้มาสมัครคนเดียวเหรอ
บีม แกได้มาเพราะเส้นของฉัน แต่อีกคนที่มาสมัคร เขาผ่านคัดเลือกจากสำนักงานใหญ่ แล้วแกจะให้พี่ทำยังไง
โอ๊ย แล้วแบบนี้หนูจะได้เป็นผู้จัดการแทนพี่เดี่ยวไหมเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอกบีม แม่มีแผนไว้แล้ว
แผนอะไรคะคุณแม่ คุณแม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริษัทนี้ซะหน่อย จะมีแผนอะไรคะ
แผนของแม่น่ะเหรอ
ขออนุญาตค่ะ หนูจะมาสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้จัดการค่ะ
ขอเชิญด้านบนได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เดินไปสิ จะหยุดทำไม
ค่ะ
บีมลูก
คะคุณแม่
ขึ้นไปสัมภาษณ์งานได้แล้วลูก
ค่ะ
นั่งเลยลูกนั่งเลย เก้าอี้หลุยคู่นี้หลายแสนด้วย เป็นวาสนาของหนูแท้ๆเลยลูก
ค่ะคุณแม่
ขอเชิญคุณออมสินเข้าไปสัมภาษณ์งานในห้องได้เลยครับ
ค่ะ
บีมเกิดอะไรขึ้นลูก
ดูสิคะคุณแม่ เก้าอี้หลุย เปื้อนหมดเลยค่ะคุณแม่
โหยมีประจำเดือนแล้วไม่รู้จัก save ตัวเอง
มาได้ไงเนี่ย ทำไมเดือนนี้มาเร็วจังเลย
คุณรู้ไหม เก้าอี้หลุยคู่นี้ ราคา 450,000 ตกตัวละ 225,000 บาท
225,000 บาท
ใช่ เธอจะชดใช้ยังไง
เดี๋ยวหนูเอาไปซักให้ค่ะ
ไม่ได้ เธอต้องซื้อใหม่อย่างเดียว
ซื้อไหม ยายฉ่ำนะยายฉ่ำจะมาสมัครงาน กลับเป็นหนี้หัวโตอีก กระโปรงเปื้อนประจำเดือนแบบนี้ จะขึ้นรถเมล์กลับบ้านยังไงเนี่ย ฉ่ำไอ้ฉ่ำ อะไรอ่ะ
อยู่เฉยๆ
นี่นายจะลวนลามใช่เหรอปล่อยฉันนะ
ใครเข้าไปลวนลามคุณ ผมช่วยคุณต่างหาก
คุณช่วยฉัน
ใช่
ทำไมเหรอคะ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยอาจเป็นเพราะว่า คุณน่ารักมั้ง
ป้า จะจีบฉันเหรอ
เปล่า แต่ผมโสดนะ
ฉันก็โสดค่ะ
ตกลง เราเป็นแฟนกันแล้วนะ
โถเชิม นี่เราได้แฟนเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เออ เรื่องเก้าอี้หลุย คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมจัดการให้
ฮะ คุณรู้เรื่องด้วยเหรอ
ใช่
คุณรู้ได้ยังไง
รู้ได้ยังไงไม่สำคัญหรอก แต่ตอนนี้เที่ยงแล้ว เราไปทานข้าวกันเถอะ
ค่ะ
ไป
ไอ้บ้านนอกเนี่ยนะจะมาเป็นตัวช่วยของเธอ <laughs> สิ้นคิดจริงๆ
อุ๊ย คุณแม่ค่ะ สงสัยมันจะเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์มั้งคะ ถึงได้ออกตัวจะมาช่วยจัดการให้
จริงด้วยลูก จะช่วยคนอื่นไม่ได้ดูเงาหัวตัวเองซะเลย
คุณแม่ครับ มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ เสียงดังลั่นเชียว
พี่เดียว
อ้าวตาเดียวก็ไอ้บ้านนอกคนนี้นะสิ มันออกตัวช่วยผู้หญิงคนนี้เคลียร์เรื่องเก้าอี้หลุยให้
ไอ้บ้านนอก
ตาเดียวเป็นอะไรลูก
พี่เดียว
สวัสดีครับคุณมะเดี่ยว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
สวัสดีครับคุณจิรายุ
ตาเดียวไปไหว้มาทำไมลูก เสียเกียรติ เสียศักดิ์ศรีเราเปล่า
นั่นน่ะสิพี่เดียว
คุณแม่ครับ น้องบีม คุณจิรายุเขาคือ ลูกชายของท่านประธานครับ
ๆฮะ อะไรนะตาเดียว
ไม่ต้องไปไหน
คุณจิรายุคะ ผู้หญิงคนนี้ทำประจำเดือนเปื้อนเก้าอี้หลุยค่ะ
ขอโทษนะ แต่เงิน225,000ฉันไม่มีหรอก
ไม่เป็นไรครับ คุณมะเดี่ยว คุณป้าคนนี้เป็นใคร
คุณแม่ผมเองครับ ท่านมาเชียร์น้องสาวผมสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้จัดการครับ
คุณป้าครับ
ค่ะ คุณจิรายุ
คุณป้าลองหันไปดูข้างหลังสิครับ ไม่รู้หรอกครับ ว่าที่นี่ติดกล้องวงจรปิดไว้ทุกมุม
จริงด้วยครับคุณแม่
แบบนี้แสดงว่าเมื่อเช้า
ใช่ครับ ผมรู้เรื่องหมดแล้วครับ
รู้เรื่อง เรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องประจำเดือนของคุณนะสิ มันไม่ใช่ของจริงหรอก คุณโดนพวกนี้เขาแกล้ง
จริงเหรอเนี่ย ทำไมใจร้ายแบบนี้
หนูป้าขอโทษนะ ป้าแค่ล้อเล่นเฉยๆ
พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ครับเราขอโทษจริงๆครับ
คุณมะเดี่ยว
ครับ คุณจิรายุ
พาครอบครัวของคุณกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้ และไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีก
ฮะ หมายความว่ายังไงครับคุณจิรายุ ผมไม่ได้ย้ายไปที่สำนักงานใหญ่แล้วเหรอครับ
จะย้ายไปทำไม ในเมื่อตอนนี้ ผมไล่คุณออก
ไม่นะครับคุณจิรายุ คุณแม่ครับผมตกงาน
คุณจิรายุค่ะยกโทษให้ลูกชายฉันด้วยเถอะค่ะเขารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
พี่เดียวแล้วงานหนูล่ะ
ก็ไม่ได้นะสิ
โอ๊ย
เฮ้ยนี่แหละนะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที